เออ งั้นกูพูดเอง กูชอบมึง กูไม่ได้ชอบมึงแค่ขานะ ชอบทั้งตัวแหละ มึงพูดให้กูฟังได้ไหม
อืม กู
ช้า
กูชอบ
มึงพูดเบาอ่ะ
ไอ กูชอบมึง กูชอบ มึงได้ยินไหม มึงหยุดจูบกูก่อนนะ
เฮ้ย มึงจะทำอะไร